มีใครเคยสงสัยไหมคะว่าน้ำจิ้มลูกชิ้นเนี่ยมันสามารถแค่จิ้มลูกชิ้นให้อร่อยได้อย่างเดียวหรือเปล่า แก้วมาลองคิดดูแล้วแก้วว่า ตัวน้ำจิ้มลูกชิ้นมันมีความซับซ้อนของมันเองเราน่าจะเอามาทำเป็นเมนูอื่นได้แก้วก็เลยคิดออกมาเป็นเมนูหนึ่งซึ่งเป็นเมนูคล้ายๆ appetizer ในโรงแรมเหมือนเป็นค็อกเทลค่ะเหมือนแบบพวก finger food ทั้งหลาย ที่สำคัญก็คือว่ายิ่งถ้าเราใช้น้ำจิ้มลูกชิ้นตราจอมยุทธ16เนี่ยนะคะก็จะยิ่งอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าอยากดูเมนูแล้วเนี่ยตามไปดูกันได้เลยค่ะนี่ค่ะ นี่ก็คือวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเมนูที่เราจะทำก็คือเป็นมินิพัฟไส้หมูแดงแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นมายองเนส spicy ซึ่งทำมาจากน้ำจิ้มลูกชิ้นแล้วก็จะมีเป็นเจลลี่น้ำจิ้มลูกชิ้นด้วยค่ะแล้วก็ top ด้วยชีสแล้วเราก็จะเผาชีสให้มันเยิ้มๆครับผม เริ่มแรกเลยเดี๋ยวเราจะไปทำตัวไส้หมูแดงกันค่ะ เอาละค่ะก็จะมาทำไส้หมูแดงกันก่อนนะคะ เริ่มจาก เปิดไฟค่ะ ใส่ น้ำมันรำข้าวลงไป ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วย3เกลอ1ช้อนโต๊ะชา แล้วก็ผงพะโล้ใส่ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วเราจะผัดให้หอมก่อน พอเริ่มได้กลิ่นหอมเริ่มหอมแล้ว เราก็จะใส่อันนี้เป็นหมูแดงนะคะซึ่งเอามาหั่นเต๋าแล้วเราจะทำหมูแดงเองหรือว่าจะไปซื้อมาก็ได้ค่ะถ้าเกิดอยากได้สูตรหมูแดงเนี่ยสามารถคอมเมนต์มันมาข้างใต้นี้ได้เดี๋ยวก็จะเอามาแปะไว้ให้นะคะ เนี่ยหอมเลยอ่ะ พอได้กลิ่นเริ่มหอมๆแล้วสิ่งที่เราทำก็คือใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะน้ำมันงา ซีอิ๊วหวาน พริกไทยป่นนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็เดี๋ยวแก้วปิดไฟก่อนนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยของเมนูนี้ก็คือ ตัวน้ำจิ้ม ลูกชิ้นค่ะ นี่ จริงๆแล้วตามสูตรเนี้ยจะต้องใส่น้ำตาลถูกไหมคะแต่ว่าแก้วจะใส่เป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นตาจอมยุทธ16แทน2ช้อนโต๊ะด้วยกันนะคะ เพื่อให้ความหวาน เปิดไฟนะคะแล้วก็คนต่อคราวนี้ตัวที่จะทำให้มันข้นแล้วก็อยู่ข้างในตัวไส้พายได้ดีเนี่ยก็จะเป็นตัวแป้งข้าวโพดนะคะละลายกับน้ำเปล่าไว้แล้วเราก็คนก่อนที่จะใช้นิดนึงเพื่อไม่ให้มันนอนก้นนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะไม่ละลายตอนลงไปโอเค แล้วก็คนรวมกัน มันก็จะเข้ากันดีอย่างนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายเราก็จะใส่เป็นสีผสมอาหารสีแดงลงไปนิดนึงให้มันเป็นสีแดงๆหน่อย โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะใครอยากได้ถ้าเกิดเป็นไส้แบบไส้ซาลาเปาอะไรแล้วอาจจะสามารถทำให้มันข้นขึ้นกว่านี้หรือว่าอยากได้เหลวกว่านี้ก็ใส่ได้เลยนะคะแต่แค่ใส่เป็นไส้พายก็ไม่อยากให้มันเหลวจนเกินไปเนาะ เรียบร้อยแล้วปิดไฟเลย เสร็จแล้วค่ะไส้หมูแดง สวยงาม โอเคค่ะไส้เสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะเอาไส้มาเทใส่ในถ้วยไว้ โอเค ใส่หมูแดงของเรา ต่อไปค่ะเราก็จะมาทำตัวแป้งพายกัน ก็ไปหยิบแป้งพายในตู้เย็นก่อน นี่ค่ะ นี่คือแป้งพับสำเร็จรูปนะคะ สามารถซื้อได้ตามพวกห้าง เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขายของต่างประเทศพวกของนำเข้าได้ทุกที่เลยค่ะ เดี๋ยวแก้วจะเอามาตัดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวไส้นะคะเราจะไม่สามารถใช้ไส้ที่ร้อนๆเนี่ยกับแป้งพับที่เย็นได้ดังนั้นอันนี้เป็นไส้ที่แก้วทำไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะเย็นแล้ว พร้อมแล้วเดี๋ยวจะมาตัดแป้งพับกัน อยากได้ชิ้นแค่ไหนคะ เอาพอดีคำเนาะ ประมาณนี้ ตัด ยาวๆไป วิธีตัดแป้งพับนะคะพยายามอย่าลากค่ะนี่ ให้มันขาด ถ้ามันไม่ขาดก็ตัดอีก แต่อย่าดึงมันแบบลากปรึบอย่างนี้ถ้าลากแบบนี้ค่ะมันจะทำให้ชั้นมันสมาสนธิกันเรียบร้อยพอมันสมาร์ทกันเสร็จมันก็จะไม่ขึ้นชั้นค่ะ อันนี้แถบหนึ่งนะคะ วางไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะตัดอีกแถบหนึ่ง ให้น้องกว้างเท่ากัน แล้วเดี๋ยวเราจะมาประกบกัน ชึบ สำหรับคนสายตาเอียง เช่นเรา เราจะวางไว้อย่างนี้เลยค่ะ เห็นแล้ว กว้างเท่าไหร่ ตัด อันนี้พยายาม ใช้ อุปกรณ์ให้น้อยที่สุดนะคะ จะได้ทำตามได้นะ จริงๆเราสามารถใช้ไม้บรรทัดหรืออะไรก็ได้นะคะ หรือแบบตัวลูกกลิ้งก็ได้ เอาละค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็น2ชิ้นนี้นะคะ คราวนี้เราก็จะตัดให้มันเป็นชิ้นเท่าๆกันนะคะ ให้มันเป็นชิ้นทรง สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเอาไส้ตัวไส้หมูแดงมาใส่ไว้นะคะ ก่อนอื่นก็เราจะตอกไข่ก่อน เดี๋ยวตัวไข่เนี่ยจะเป็นเหมือนกาวที่ทำให้แป้งพายมันติดกันค่ะ
Okay.
ปึ๊บ ใส่ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะเยอะเกินไปเนาะ มันจะ ล้นออกไป โอเค เสร็จแล้วเราก็จะทาตัวไข่นะคะ เสร็จแล้วก็จะปิดมันเข้าด้วยกันค่ะ กดน้องให้เข้ากันนะ โอเค นี่ค่ะ หนึ่งอัน เอาละค่ะ ก็เดี๋ยวเราทาไข่ให้สีมันสวยๆกันนะคะ ฟืบฟืบอย่าเยอะนะคะ อย่าเยอะจนเกินไป ทาแบบนิดๆพอ โอเค เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเอาไปอบกันแล้วนะคะ เตาอบเราจะตั้งไว้ที่ 180 องศานะคะ อบประมาณ 15-20 นาทีก่อนนะคะ แล้วก็มาเช็คดูค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ ก็จะมาทำเจลลี่กันค่ะ เริ่มจากนะคะ ติดไฟก่อน แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ใส่ให้พอมีน้ำเพราะว่าจะเอามาละลายวุ้นค่ะ แล้วก็ใส่วุ้นลงไปประมาณ 1 ช้อนชา โอเค เราใช้ไม่เยอะ ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัวน้ำจิ้มลงไปค่ะ โอเค แล้วเราก็จะคนนะคะ ต้องให้เดือดก่อนนะคะ เพราะว่าผงวุ้นเนี่ยจะทำงานเวลาที่มันเดือดเนาะ พอเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปิดไฟ แล้วก็เทใส่ถ้วยที่เราจะเอาไว้เซตค่ะ อันนี้แก้วใช้เป็นจานเลยเพราะว่า เราสามารถเซตที่ไหนก็ได้ค่ะ ใส่ในจานก็สามารถเซตได้ หรือใส่ในถาด หรือว่าเป็นแบบเหมือนพิมพ์วุ้นก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยอีกอย่างหนึ่ง เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะมาทำ spicy mayo กัน แต่ spicy mayo อันนี้นะคะ ก็จะทำมาจากตัวน้ำจิ้มลูกชิ้นค่ะ นี่ แก้วจะใส่น้ำจิ้มลูกชิ้นลงไปก่อนนะคะ ใส่เยอะๆเลย โอเค แล้วคราวนี้เราก็จะใส่มายองเนสลงไปค่ะ มายองเนสประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ เราก็จะคนให้เข้ากัน นี่ โห รวดเร็วทันใจมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเป็น spicy mayo ของเรานะคะ คราวนี้เราก็รอพับเสร็จแล้วเราก็จะเสิร์ฟใส่จานได้แล้วค่ะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนจัดจานนะคะ ก็จะมาใส่ตัวชีสก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวแก้วจะใช้โบทอชเผา อันนี้แก้วเอากระดาษรองอบออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้กระดาษรองอบค่ะ ใส่ชีส โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะมาเผากันเลยค่ะ ทาดา โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะใส่ตัวเจลลี่ เราจะขาดเจลลี่ที่เราทำไปไม่ได้เลย อันนี้แก้วหั่นเป็นลูกเต๋าไว้นะคะ น้อง สุดท้ายค่ะ spicy mayo ของเรา นี่ เยิ้มๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูมินิพัฟไส้หมูแดงของเรา ซึ่งก็มี spicy mayo มีเยลลี่น้ำจิ้มลูกชิ้น แล้วก็มีชีสเยิ้มๆด้วยค่ะ สำหรับใครที่อยากจะหาซื้อตัวน้ำจิ้มจอมยุทธ16 นะคะ สามารถซื้อได้ตามแมคโคร แล้วก็ตลาดสดทั่วประเทศเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แก้วก็ต้องขอลาไปก่อนกับเมนูนี้ ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ข้างใต้นี้มาได้เลย หรือใครอยากได้เมนูอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้ว ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย